อันนี้จะเป็นคลิปของโรงเรียน ยอแซฟอุปถัมภ์นะครับ อู่ทองนะครับเป็นคลิปที่1นะครับ EP 1ของ อู่ทองสุพรรณบุรีนะครับ
ยอแซฟนามนี้เลื่องลือระบือไกล แสนสุขใจยามได้เรียนเพียรศึกษา ทั้งเพื่อนพ้องน้องพี่แสนปรีดา ต่างมุ่งหน้าเอาใจใส่ทรนง ร่วมแรงร่วมใจให้เรารักสามัคคี สร้างสิ่งดีให้ตัวเราก้าวหน้าไป เรียนเป็นเลิศเชิดชูวินัย พลานามัยสมบูรณ์ดังใจปอง กตัญญูรู้คุณชาติศาสน์กษัตรา บิดรมารดารวมทั้งครูผู้สั่งสอน นักบุญยอแซฟองค์อุปถัมภ์เราไม่ถ่ายถอน เกียรติกำจรให้เจิดจ้าคู่ฟ้าไทย เราเลือดฟ้าเหลืองศีลธรรมจรรยาคงมั่น เลือดสุพรรณดำรงรักไม่เสื่อมคลาย ทั้งเพื่อนพ้องน้องพี่สุขฤทัย รวมดวงใจให้เป็นหนึ่งชั่วนิรันดร กตัญญูรู้คุณชาติศาสน์กษัตรา บิดรมารดารวมทั้งครูผู้สั่งสอน นักบุญยอแซฟองค์อุปถัมภ์เราไม่ถ่ายถอน เกียรติกำจรให้เจิดจ้าคู่ฟ้าไทย เราเลือดฟ้าเหลืองศีลธรรมจรรยาคงมั่น เลือดสุพรรณดำรงรักไม่เสื่อมคลาย ทั้งเพื่อนพ้องน้องพี่สุขฤทัย รวมดวงใจให้เป็นหนึ่งชั่วนิรันดร รวมดวงใจให้เป็นหนึ่ง ด้วยนามยอแซฟ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ